สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องแม่ลูกดกนะคะ หรือแม่ลูกดก channel นั่นเองนะคะ วันนี้แม่ก็มีเรื่องราวดีๆนะคะ มาบอกต่อกัน ก็คือเกี่ยวกับเรื่องเงินเยียวยานะคะ เงินเยียวยา สามพัน บาทนะคะ เป็นเงินที่รัฐบาลจะให้กับกลุ่มเปราะบางนะคะ กลุ่มเปราะบางก็จะมี สาม กลุ่มนะคะ กลุ่มแรกเป็นกลุ่มเด็กที่อายุไม่เกิน หก ปีนะคะ กลุ่มที่สองเป็นกลุ่มผู้สูงอายุ กลุ่มที่สามเป็นกลุ่มคนพิการนะคะ ซึ่งทั้งสามกลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มที่ได้เงินเยียวยาเป็นประจำทุกเดือนอยู่แล้วนะคะ หมายถึงว่ามีเงินเดือนที่ทางรัฐบาลอุดหนุนให้ประจำอยู่แล้วทุกเดือนนะคะ อย่างเป็นของเด็กก็จะเป็นเงินอุดหนุนบุตรนะคะ เป็นคนชราก็เป็นเบี้ยคนชรา คนพิการก็เป็นเบี้ยพิการนะคะ ตรงนี้ก็คือว่าจะได้รับตรงนี้อยู่แล้วทุกเดือน แต่ตรงนี้เขาทำมาเป็นพิเศษให้กับในช่วงของโควิด ก็คือเป็นเงินเยียวยาให้ สามพัน บาทนะคะ ทีแรกเขาจะให้เป็นเดือนเดือนละ หนึ่งพัน บาท สาม เดือน แต่อาจจะมีเงื่อนไขหรือติดปัญหาอะไรต่างๆนะคะ ตรงนี้ก็เลยเปลี่ยนมา เปลี่ยนมาเป็นให้ สามพัน บาททีเดียวเลยนะคะ โดยจะเริ่มจ่ายตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมนี้นะคะ ยังไงเดี๋ยววันที่ ยี่สิบ รอมาลุ้นกันนะคะ ว่าเงินจะเข้าหรือไม่เข้านะคะ แต่ทางข่าวที่ดูมานะคะ ก็คือว่ากำหนดมาเรียบร้อยแล้วคือวันที่ ยี่สิบ นั่นเองนะคะ เงินจะเข้าให้กับทุกคนนะคะ ยกเว้นคนที่ได้รับในส่วนของเงินเยียวยา ห้าพัน บาท หรือเงินเกษตรกรไปแล้ว ซึ่งอันเนี้ยหมายถึงคนพิการที่ได้รับเงินเกษตรกรแล้วก็จะไม่ได้ คนชราผู้สูงอายุนะคะ ที่ได้รับเงินเกษตรกรหรือว่าได้รับเงินเยียวยา ห้าพัน บาทไปแล้วก็จะไม่ได้ แต่ในในส่วนของบุตรก็คือเด็กนะคะ พ่อแม่ได้รับเงินเยียวยาไปแล้ว จะได้ไหม คำตอบก็คือได้นะคะ เพราะว่าตรงนี้มันเป็นคนละส่วนกัน เพราะว่าอันนี้เป็นเงินอุดหนุนบุตรนะคะ บุตรยังไม่ได้ได้รับในส่วนที่เป็น ห้าพัน บาทนะคะ ก็คือพ่อแม่ก็จะได้รับ ถ้าพ่อแม่คนไหนได้รับเงิน ห้าพัน แล้ว ก็ยังจะได้รับเงินอุดหนุนบุตรคนละ สามพัน บาทต่อนะคะ ค่ะ วันนี้ก็ขอจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้ หวังว่าข้อมูลที่นำมาให้จะเป็นข้อมูลดีๆ ให้กับเพื่อนๆนะคะ วันนี้แม่ก็บ๊ายบายก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ